ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ผมติวเตอร์อ๊อดปั้นออนไลน์ออฟไลน์นะครับ อย่าลืมติดตามนะก็กด Subscribe กดรูปกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลดีๆ นะใน YouTube นะติวเตอร์อ๊อดปั้นออนไลน์ออฟไลน์ นะวันนี้ทำยังไงให้เงินวิ่งมาหาคุณในขณะที่คุณนอนหลับนะผมขึ้นหัวไว้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะไม่มาพูดเรื่องนี้ ผมจะมาพูดเรื่องนี้ครับ เรื่องที่ผมได้ยินมาเป็น 30-40 ปีแล้ว ในการที่เข้ามาทำธุรกิจพวกนี้นะครับ แล้วก็ได้ยินคำพูดเนี้ยมาตลอด นะหลายคนก็คงจะได้ยินคำคำนี้นะครับ ครับเรามาดูครับคำนี้คืออะไรครับ ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยใช่ไหม นะครับ คงจะคุ้นจริงไหม ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยเป็นคำพูดที่น่าสนใจนะ ถ้าเรามาคิดมาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เราก็จะเห็นว่านะบางคนเนี่ยทำงานมา 20 ปีแต่ไม่รวย แต่บางคนเนี่ยนะครับ ทำ2 ปี 3 ปีรวยละมีรายได้หลักแสนละ แล้วก็ 5 ปีจนกระทั่ง 7 ปี 10 ปีมีรายได้ 3 ล้าน 4 ล้าน เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เนี่ยครับ คำพูดที่บอกว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย มันมี 5 ความขยันครับที่ผมจะมาพูดวันนี้ ซึ่งเป็น 5 ความขยันที่สูญเปล่า 10 ปี 20 ปีก็ไม่รวย อ้าว มันเป็นยังไงล่ะครับ เรามาดูนะ มีคำว่าคนสำเร็จทุกคนนะครับ ล้วนต้องมีความขยัน จริงไหมฮะเขาบอกขยัน ขยัน พยายาม ขยัน นะครับ แล้วคุณจะรวยนะ คำพูดนี้ได้ยินบ่อยมากนั้นทุกคนก็ต้องมีความขยันไม่ได้อยากจะรวยแต่ นะครับ ขออนุญาตนะ แต่อะไรครับ แต่ คนขยันทุกคนใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ นะ เคยเจอไหมคนที่ขยันให้ตายก็ไม่รวยอ่ะ แต่คนขยันทุกคนนะใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ แล้วอะไรล่ะ มันเป็นจุดสร้างความแตกต่างเรามาดูกันนะครับ ข้อแรกเลยนะฮะอันนี้ผมจะไม่เอาสไลด์ขึ้นนะครับ แต่ผมจะมาพูดเลยว่าข้อแรกก็คือขยันโดยไม่มีฝันของตัวเอง บางคนนะฟังแล้วงงนะฮะ คนขยันที่ไม่มีความฝันหรือไม่มีเป้าหมาย <coughs> ในชีวิตคือคนที่ขยันสร้างฝันให้คนอื่นนั่นเองเอ๊ะ ลองพิจารณาเฮ้ยเราขยันแล้วไปสร้างความฝันให้คนอื่นน่ะเฮ้ยเราสร้างความฝันให้ใคร นะเราลองคิดดูนะครับทุกวันนี้ที่คุณทำอยู่งานที่คุณทำอยู่ <coughs> งานที่คุณทำอยู่ทุกวันเนี่ยคุณขยันไหมขยันแล้วคุณสร้างความฝันให้ใครครับ ความฝันให้กับ <coughs> นายจ้างใช่ไหมครับ แต่คุณมีรายได้ไหมมี แต่ถามว่ารวยไหมไม่รวยครับทำไมถึงไม่รวยครับเพราะมันไม่ใช่งานของคุณ เพราะมันมีคนกำหนด รายได้เพดานของคุณเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคนขยันที่ <coughs> ไม่มีความฝันแต่ไปสร้างความฝันให้คนอื่นก็คือคนส่วนใหญ่นั่นเอง เศรษฐีทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตและการทำงานครับ แม้ต้องเป็นลูกจ้างก็จะเป็นเพียงแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้นนะเศรษฐีนะครับแล้วเขาก็พยายามผันตัวเองมาเป็นนายจ้าง นะเขาจะใช้ช่วงเวลาเนี้ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในขณะที่เขาเป็นลูกจ้างอย่างเต็มที่ นะหากเขาจะขยันทำแบบ เกินค่าจ้างเขาก็รู้นะครับว่า สิ่งที่เขาได้รับก็คือรายได้เท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มมานิดหน่อย แต่เขาจะได้ทักษะที่เก่งขึ้น connection นะที่มากขึ้นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความฝันให้กับตัวเอง เห็นไหมครับเพราะนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแล้วขยันถูกที่คุณรวยได้ก็คือขยันในงานของตนเองธุรกิจของตนเองคุณรวยได้ครับข้อที่หนึ่งแล้ว นะในความขยันอย่าให้สูญเปล่านะนี่ขยันผิดที่คือเป็นลูกจ้างนะผมไม่ได้บอกว่าลูกจ้างไม่ดีนะครับแต่ขยันยังไงก็รวยยากครับ มาดูข้อที่2ครับขยันโดยไม่ใส่ความรักลงไป ความรักในเรื่องของงานที่คุณทำนะครับนะเคยเจอไหมครับ นะแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีโอกาสได้ทำงานที่ตัวเองเลิฟนะหรือรักนั่นเอง หรือมีเขาเรียกว่า passion นะบางคนอาจจะต้อง ทน นะทำงานที่ไม่ชอบด้วยซ้ำไปแต่ก็จำเป็นต้อง ทำเพื่อหาเลี้ยงชีพ เหมือนเมื่อก่อนนะผมก็เป็นลูกจ้าง นะครับผมทำงานไปด้วยความที่ไม่อยากจะทำแต่มันจำเป็นต้องทำคุณเคยเป็นไหม วันไหนที่เป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยโอ้โหมันเป็นวันที่เหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะ เพราะว่าเรารู้เลยครับว่าเราไม่มีทางรวยได้ และบวกกับเรามีความรู้สึกว่านายจ้างนะครับเอาเปรียบเรามากเกินไป แล้วเราก็ไม่ชอบ เรารู้ว่าเราทำเราไม่มีทางรวยเลยนะนายจ้างก็บ่นสารพัดบ่นเบื่อก็เบื่อจะเปลี่ยนงานก็ไม่กล้านะ เนี่ยนี่คือคนส่วนใหญ่เป็นนั้น นะเศรษฐีหรือคนที่จะประสบความสำเร็จจะไม่วิ่งหนีและไม่ทนกับ สิ่งที่ตนเองไม่ชอบ เห็นไหม และจะหาหนทางอยู่กับมันอย่างมีประสิทธิภาพนะเพราะการทำงานด้วยความทุกข์ นะกับการทำงานด้วยความสุขนะมันผลต่างกันมากสุดท้ายก็ใช้เวลาเท่ากันอยู่ดีแต่ว่า มันสุขกับทุกข์คุณลองคิดดูครับว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ผมยังจำได้ก่อนที่ผมจะลาออกจากงานประจำนะครับนะตอนนั้นอะ แล้วพอผมมาเจอธุรกิจซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวและเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการได้ อิสรภาพทางการเงินเวลา นะผมจะตื่นกี่โมงก็ได้นะผมตัดสินใจลาออกตอนนั้นนะโอ้ใช้เวลานานผมสมควร นะแต่ผมก็ ทนอยู่กับงานที่ผมทำไม่ได้นะครับเพราะผมไม่มีความสุขความรักกับมันหลายคนนะครับถ้าคุณเจอนะหรือคุณทำขยันทำงานโดยคุณไม่ได้รักงานที่คุณทำนะอย่าทรมานครับคุณต้องกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะ ฉีกนอกกรอบกล้าที่จะเจอกับปัญหาและบริษัท นะบางคนส่วนใหญ่จะไม่กล้าครับ ไม่กล้าจะเริ่มต้นใหม่นั้นทนทุกข์ทรมานนะ สองขยันนะครับผิดที่นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณขยันในงานที่คุณไม่รักด้วยเนี่ยโอ้จบเลยข้อที่3ครับ ขยันแบบไม่มีประสิทธิภาพเป็นยังไง ก็คือนักวิจัยมหาวิทยาลัยใน เขาเรียกว่า OIO พบว่านะครับการทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะฮะ จะทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำงานได้เยอะ แต่ที่แท้จริงแล้วนะครับการทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันโดยไม่ได้โฟกัสจะทำให้ งานทุกงานที่เราทำ มีประสิทธิภาพต่ำลงนะครับตรงนี้มีประสิทธิภาพที่ต่ำลง นะครับฉะนั้นเศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จจึงเป็นคนที่พาตัวเองเข้าไปสู่ในสภาวะเขาเรียกว่าลื่นไหล นะได้บ่อยและก็นานด้วยกว่าคนปกติเพราะเขาต้องมีสมาธิในระดับที่สูง นั้น สิ่งที่ควรจำไว้ก็คืออย่าคิดว่าการ ทำงานคือการทำงานที่ดีเพราะผู้คนบนโลกใบนี้จ่ายเงินให้กับเราตามคุณภาพของผลลัพธ์ไม่ใช่ตามระยะเวลาที่นาน ในการสร้างผลลัพธ์นะครับ ข้อที่3แล้วนะครับ เราดูข้อที่4ครับขยันที่สูญเปล่าก็คือขยันแบบเครื่องจักร ขยันแบบเครื่องจักรมันเป็นยังไงนะฮะ นะ ขยันแบบเครื่องจักรก็คือขยันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาไม่ว่าจะทำงานนั้นมากี่ปี นะ10 ปี 20 ปีในอาชีพ นั้นนะในอาชีพเขาเรียกว่าไงฮะมีในอาชีพ เดียวกันเนี่ยคนที่ทำงานเหมือนเครื่องจักรก็มักได้ผลตอบแทนน้อยกว่าคนที่ทำงานแบบมนุษย์เสมอ อย่างเช่น พนักงานขายนะครับที่ทำงานเหมือนเครื่องจักร สักแต่ว่าขาย ย นะไม่สนใจนะความต้องการของหรือปัญหาของลูกค้าตามตื้อง้องอนจนลูกค้าเบื่อหน่ายนะเบื่อหน่ายยอดขายก็ย่อมตกลงเรื่อยๆและในสุดท้ายครับ เจ้านายก็อาจจะเอา ตู้ขายสินค้าอัตโนมัติมาใช้แทนพนักงานคนนั้นก็ได้ นะ ที่ใส่ใจปัญหาลูกค้าหรือว่ากับพนักงานที่เขาพยายามที่จะใส่ใจลูกค้าหรือพยายามรู้ปัญหาของลูกค้า แล้วจึงหาสินค้าที่แก้ปัญหาให้ลูกค้าตั้งใจบริการอย่างดีลูกค้าประทับใจก็จะบอกต่อแล้วก็มาซื้อซ้ำ ยอมซื้อแม้ราคาของจะดูแพงกว่าที่อื่น รายได้ของพนักงานคนนั้นก็ย่อมดีกว่าคนแรกนะครับเพราะอะไรครับเพราะทำในสิ่งที่ เครื่องจักร ทดแทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงหมั่นถามตัวเองอยู่เสมอนะครับว่างานที่เราทำ มีเครื่องจักรมาทดแทนได้แค่ไหน นะ เพราะมันหมายถึงคุณค่าของเรา ที่คนจะยอมจ่ายเงินให้กับเรา นั้นอย่าทำงานแบบเครื่องจักร นะครับเพราะคุณอาจจะถูก นะ ตกงานโดยไม่รู้ตัว ข้อที่5ครับ ก็คือขยันโดยไม่เข้าใจทุนนิยม ขยันโดยไม่เข้าใจทุนนิยมหมายความว่าไงครับ หากคุณขยันโดยรักในสิ่งที่ทำก็แล้ว มีโฟกัสก็แล้วมีความฝันก็แล้ว มันเรียนรู้ก็แล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยอย่างที่ต้องการก็เหลือเพียงสาเหตุเดียวเท่านั้นก็คือขยันโดยไม่เข้าใจทุนนิยม คำว่าไม่เข้าใจทุนนิยมนะครับเนื่องจากโลกของทุนนิยมเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินตามอัตราความขยัน แต่โลกของทุนนิยมจะจ่ายเงินตามความสามารถในการตอบโจทย์ชีวิตของผู้อื่น ยิ่งคุณสามารถตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาของผู้อื่นได้ตรงใจเขามากเท่าไหร่ ผู้คนก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับคุณ และยิ่งคุณตอบโจทย์ได้มากนะ ช่องทางในการรับเงินก็จะมากตามไปด้วย ดังนั้นใช้เวลามันตรวจสอบตัวเองว่าเราอ่ะมีดีอะไร ตัวเราอ่ะมีดีอะไร เราเก่งอะไรแล้วศึกษาด้วยว่าโลกนี้ต้องการอะไร แล้วพยายามนะครับพยายามจูนทั้งสองสิ่งนี้ให้มันตรงกัน วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับกล่าวไว้ว่าสิ่งที่เราชอบ ขอให้เป็นแค่งานอดิเรก ของเรา แต่สิ่งที่โลกชอบ ขอให้เป็นธุรกิจของเราโอ้โหคำพูดนี้มัน เนี่ยเศรษฐีก็พูดกันอย่างเงี้ย นะครับแต่คนจนไม่ค่อย ได้ยินนะฮะความคิดมันเปลี่ยนกันและคำพูดมันก็เปลี่ยนเพราะความ คำพูดมันจะมาจากความคิดใช่ไหมฮะ มันเป็นคำที่คมมากๆนะ เรามีอะไรดีนะ เรามีอะไรดีสิ่งที่เราชอบขอให้เป็นแค่งานอดิเรก เราชอบอ่ะเราจะไปชอบพูดแต่เรื่องของเราชอบนะโดยเราไม่สนใจลูกค้าว่าลูกค้าชอบอะไรนี่ก็ตายแล้วนะมันก็บอกว่าสิ่งที่เราชอบขอให้เป็นแค่งานอดิเรกของเรา แต่สิ่งที่โลกชอบเห็นไหม ลูกค้าชอบลูกโลกอ่ะ โลกชอบอ่ะใบนี้นะขอให้เป็นธุรกิจของเรา เพราะว่าถ้าคุณกำหัวใจและคุณรู้ปัญหาของลูกค้านะทั่วโลกนะในโลกนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่คุณจะไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ร่ำรวย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีวอร์เรน บัฟเฟตต์ นะครับก็กล่าวว่าสิ่งที่เราชอบ แล้วสิ่งที่เราชอบขอให้เป็นแค่งานอดิเรก แต่สิ่งที่โลกชอบ ขอ ให้เป็นธุรกิจของเรา เพื่อนๆครับ ชอบข้อไหนครับ นะ ชอบข้อไหนนะในส่วนตัวของผมนะ ผมชอบข้อ5มากที่สุดเลยเพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะขยัน และทำผลลัพธ์ได้ดีแค่ไหน ถ้าโลก ไม่ต้องการ ก็ทำเงินไม่ได้อยู่ดี มาขยันให้ถูกที่กันนะครับ แม่ ข้อ5นี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะยิ่งคุณทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจพบกับผู้คนคุณจะต้องรู้ว่าผู้คนต้องการอะไร นะและนะต้องการอะไรไม่ใช่คุณต้องการอะไรคุณจะต้องรู้ว่า ผู้คนต้องการอะไรเขามีปัญหาอะไร นะในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กในโลกของงานที่คุณทำอ่ะนะเขามีปัญหาอะไรแล้วคุณเข้าไปแก้ปัญหาให้เขา นะครับไปแก้ปัญหาให้เขา นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โลกชอบนะให้เป็นธุรกิจของคุณนะคุณเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่โลกชอบคนเนี่ยชอบอะไร คนชอบอะไรครับ คนชอบเงิน คนชอบอิสรภาพ คนชอบสุขภาพที่แข็งแรงนะคนชอบใช้ของฟรีเห็นไหม คนชอบทำธุรกิจที่มันไม่เสี่ยงคนชอบธุรกิจที่ได้ช่วยเหลือผู้คนอย่างเงี้ย หรือ คนชอบงานที่ มันทำแล้วมันไม่เสี่ยง หรืองานที่เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะวันนี้ผมจะบอกได้ว่าคุณลองค้นหาตัวคุณนะครับ คุณนะชอบอะไร แล้วคุณชอบแล้วนะให้เป็นทุกเขาเรียกว่าถ้าคุณชอบอะไร ก็ขอให้เป็น เรียกว่าไงนะ ก็ขอให้เป็นงานอดิเรกแต่ถ้าโลกใบนี้ที่คุณอยู่ โลกใบนี้ ชอบอะไร นั่นแหละคือธุรกิจที่ คุณควรจะทำและ มันเป็นของเรา อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างให้ ไม่มีใครในโลกใบนี้นะครับ ที่ไม่ชอบซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน แล้ว มีเงิน เห็นไหมฮะ ถามว่าทั่วโลกไหมทั่วโลกชอบใช้สินค้าไหมชอบใช้นะไม่มีใครไม่ชอบใช้ซื้อแล้วมันได้เงินอ่ะเขาชอบไหมชอบคนทั่วโลกชอบอยู่แล้วนี่ครับงานอย่างเงี้ย นะงานอย่างเงี้ยนะคืองานที่เป็นธุรกิจของคุณ ถ้าคุณยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะงานอะไรล่ะนะครับ ให้โทรมาถามผมติวเตอร์อ๊อดนะปั้นออนไลน์ออฟไลน์นะครับเข้ามา ถามคอมเมนต์ได้เลยใน YouTube นะ ใน YouTube หรือในไลน์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับว่าติวเตอร์งานอะไรอ่ะที่ โลกทั้งใบเนี่ย คนก็ชอบ แล้วมันจะเป็นธุรกิจของเรานะแล้วผมจะบอกให้ว่า ธุรกิจอะไร นะแล้วเราพบกับความสำเร็จใน อีก 2-5 ปีนะฮะสำหรับคนที่ขยันแต่ไม่รวยสักทีคุณต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ ถ้าไม่ชอบผลลัพธ์จงเปลี่ยนวิธีการ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะและกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ โชคดีครับ โชคดีครับ